ก็กราบสวัสดีครูบาอาจารย์ และวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมที่มีใจชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ วันนี้ผมก็จะมา พูดถึงเรื่อง ทำอย่างไร ให้นก ต่อเราเนี่ยเล่นได้ ทั้งวัน ทำอย่างไร ให้นกเรานกต่อเราเนี่ยเล่น ขันทุกไม้ นะครับผม ก็ ก่อนอื่นที่จะไปถึงขั้นตอนนั้นผมจะมาเล่าถึงการ ฝึกฝน วิธีการฝึกนกก่อนนะครับผมแล้วมันจะโยงเข้าไปในจุดนั้น นะครับ นกเนี่ย เวลาที่เราต่อได้มาแล้วเนี่ย นกเนี่ยบางตัวเนี่ยขึ้นไว ขึ้นไวก็อย่างเช่น สามสี่ เดือนผมเคยมีทำคลิปไปบอกว่า สามสี่ เดือนก็สามารถฝึกได้แล้ว อันนี้จะขึ้นอยู่กับจิตใจนก จิตใจนกอย่างเดียวเลยครับผม ถ้านกจิตใจดีแล้วอ่ะ ไม่ต้องไปรออายุกรงครับผม ถ้านกจิตใจดีแล้วไม่ต้องไปรออายุกรงครับหรอกครับผมอันนี้เป็นประสบการณ์จากผมตัวผมเองครับผมผมฝึกนกมาปีหนึ่งไม่ใช่ฝึกแค่ตัวเดียวสองตัว ปีหนึ่งก็ผมก็ฝึกนกเป็นสิบกว่าตัวอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะฉะนั้น ที่ผมมา พูดวันนี้ ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับมือใหม่ อ่าสำหรับครูบาอาจารย์ น่าจะมีวิธีการฝึก นกในรูปแบบของตัวเอง นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์จากตัวเอง เอามาแบ่งปันให้ มือใหม่ เซียนรุ่นใหม่นะครับผม กำลังจะศึกษาเรื่องนกเขาอยู่ ในนกที่เราต่อได้มาแล้วน่ะ นกมันขึ้น นกมันคูแล้วขันแล้วเรียกแล้ว บางคนก็บอกว่าต้องรอให้ครบหนึ่งปีนะ นกโดยทั่วไป เวลานกมันจะขึ้นเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด เดือนก็ขึ้นแล้วครับผม ขึ้นก็คือคึกแล้วสู้นกดีแล้วจิตใจดีแล้ว ไม่ต้องรอให้ถึงปีหรอกครับผม เมื่อนกขึ้นแล้วผมไม่ได้ต้องสนใจว่าระบุว่าต้องอายุเท่าไหร่นะขอแค่นกขึ้นเพราะนกแต่ละตัวมันไม่มันขึ้นต่างกัน ต่างกันอยู่แล้วต่างเวลากันอยู่แล้ว บางคนก็ว่าเอ๊ะนก มันต้องถึงขวบนะ ถ้านกไม่ถึงขวบเอาไปเล่นเนี่ย เดี๋ยวจะเล่นไม่ได้นะเดี๋ยวจะเล่นเก่งแค่ปีแรกปีสองเดี๋ยวจะเล่นไม่ได้นะ ไม่มีทางครับผมส่วนตัวผมเลยไม่มีทาง นกยิ่งฝึกยิ่งเก่งครับ ยิ่งฝึกยิ่งเก่งไม่ฝึกไม่มีทางเก่ง ผมบอกเลยไม่มีคำว่า drop หรอก นกเวลาถ่ายขน ถ่ายขนเสร็จก็ นกจะเปลี่ยนการเล่น ซึ่งเปลี่ยนการเล่นจากประสบการณ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นยิ่งฝึกยิ่งเก่ง ไอ้ที่ว่าปีแรกมันจะเล่นไม่ดีนะเล่นไม่ได้นะ ส่วนตัวผมนะครับผม ผมฝึกนกมาหลายตัวแล้วครับผมถ้านกมันจะเก่งมันฝึกยิ่งฝึกยิ่งเก่ง นะครับ ยิ่งฝึกยิ่งเก่งไอ้ที่ไอ้ที่บอกว่าปีแรกอ่ะ มันเล่นดีเล่นดีก็จริงอันนั้นคือช่วง ขนที่เขาถ่ายเต็มเขา เอ่อเขาคึกเขาคึกคึกขนองเต็มที่แล้วแล้วบวกกับการฝึกฝนของเรา เขารู้แล้วเขารู้หน้าที่แล้ว พอปีที่สองมาที่คนบอกว่ามันจะเล่นไม่ดีเหมือนอย่างเดิมนะ นกต่อผมก็เหมือนกันครับผมเล่นไม่ดีก็เพราะว่ามันถ่ายขนผัดขนออกมาอยู่ในช่วงเวลาที่พัก เราก็ฝึกอีก เราก็เอาออกไปฝึกไปต่ออีก มันก็เป็นกลไกในการ ทำงานในการขั้นตอนของการฝึกฝน เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าถ้าจะฝึกนก ไม่ต้องรอให้อายุได้ครบหนึ่งปีหรอกครับผมเชื่อผมเลยมันไม่เดาะหรอกยิ่งฝึกยิ่งเก่งจำคำนี้ไว้เลยครับผมสำหรับมือใหม่เนาะ ยิ่งฝึกยิ่งเก่งไม่ฝึกไม่มีทางจะเก่ง คือผมลองมาแล้วไงครับผมผมลองมาแล้ว ผมทำมาแล้วปีหนึ่งผมก็ฝึกนกหลายตัวไม่ใช่แค่ตัวหนึ่งสองตัว บางตัวฝึกง่ายบางตัวฝึกยากก็แล้วแต่ตัว แต่ขอเป็นสิ่งอันดับแรกก็คือต้องจิตใจดี มีจิตใจที่ดี คือสู้นกไม่กลัวนก เรื่องคารมเอาไว้ทีหลัง เพราะว่านกต่อแต่ละตัวอาจจะมีคารมที่แตกต่างกันไปและบางตัวอาจจะมีเยอะมีมากมีน้อย อันดับแรกคือจิตใจของนกเลย ผมก็เคยเห็นคนที่ เขาต่อนกมาได้แล้วอายุกรงประมาณสัก สามสี่ เดือนเขาเริ่มฝึกเลยอ่าผมก็มีผมก็เคยทำตัวไหนที่ขึ้นแล้วผมไม่ได้สนใจหรอกว่าต้องอายุครบหนึ่งปีนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่หนึ่งปีแล้วปีสองมันจะไม่เล่นนะถ้าคุณไม่ฝึกยังไงก็ไม่เล่นครับผม ไม่มีการฝึกอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราฝึกอย่างต่อเนื่อง ยังไงนกก็เล่น หลายหลายคนก็บอกว่าผมพูดเอาแต่น้ำเนื้อยังไม่เอานะโอเค เดี๋ยวจะวกกลับมาประเด็นหลัก ประเด็นหลักที่เราที่เราพูดกันว่า ทำยังไงนกผมถึงจะ นกผมถึงจะ อะไรนะ ขันทั้งวันเล่นได้ทุกไม้ ตอนนี้สิ่งที่ผมพูดไปอ่ะ ใช่หมดเลย คือในการฝึกฝน คุณฝึกแบบไหนคุณได้แบบนั้นครับผม ฝึกนกฝึกนกเนี่ยฝึกแบบไหนก็ได้แบบนั้น วันหนึ่งถ้าคุณฝึกนกแค่อ่ะสมมุติเป็นนกใหม่ วิธีการฝึกนกของผมเลยนะผมจะเล่าอย่างละเอียดในคลิปนี้ การฝึกนกผมเบื้องต้นพอนกผมอ่ะจิตใจดีแล้วนะสำหรับนกใหม่เลยนะ พอนกผมจิตใจดีแล้ว จดจดก็ครูแล้วสู้นกแล้วขันเรียกครูแล้ว เบื้องต้นเลยหนึ่งผมก็จะเอา กรง กรงนกเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ย ที่ที่แขนที่แขวนเขาเป็นประจำเนี่ยผมก็จะย้ายที่แขวน ย้ายที่แขวน ก็คือย้ายเอาไปตรงต้นไม้นะ ย้ายไปต้นต้นต้นไม้หน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้านอะไรก็แล้วแต่ ลำดับสองผมจะให้เขา ฝึกอยู่กินนอนในพะเนียด ฝึกอยู่กินนอนในพะเนียด เมื่อเขา ผมจะไปไวหน่อยนะครับผมเมื่อเขา เคยชินแล้วกับพะเนียดเขามีการขันเรียกครูอยู่ในพะเนียดแล้วผมก็จะเอาพะเนียด ไปฝึกบนต้นไม้ข้างบ้านใกล้บ้านหน้าบ้านหลังบ้าน เมื่อเขาจิตใจดีแล้วโอเคแล้วเขาขันเขาเรียกเขาขันครูปกติ โอเคทีนี้ถึงเวลาออกสู่สนามจริงนั่นแหละครับผม ออกสู่สนามจริงเราก็เริ่มออกฝึกเลย สำคัญที่สุดคือการฝึกฝน ฝึก คุณฝึกยังไงจะได้แบบนั้น วันหนึ่ง หลายหลายท่าน บางท่าน อาจจะฝึกแค่วันหนึ่งเอาไปแค่ต้นเดียว แต่ส่วนตัวผมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ผมอย่างต่ำๆก็สองสามไม้สามไม้เป็นอย่างต่ำสามต้น สามต้น นั่นหมายความว่าเป็นการวิธีการฝึกวันแรกผมอาจจะให้เขาเล่นสองสามไม้ก็จะเช็คดูไม้แรกอาจจะขันขันแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าเราผ่านการฝึกฝนมาเรียบร้อยแล้วจากบ้าน เขาคิดว่าพะเนียดเป็นอีกบ้านหลังหนึ่งเขารู้สึกปลอดภัยเมื่อเขาไปป่าเขารู้สึกปลอดภัย ขึ้นไม้แรกขันแน่นอน แล้วก็ไม่ตกใจไม่ระแวงด้วยเพราะเราผ่านการฝึกฝนมาเรียบร้อยแล้วขึ้นไม้แรกขันแน่นอนไม้แรกขันมีนกป่ามาร่วมหรือไม่มีมาร่วมก็ ไม่เป็นไรถ้ามีมาร่วมก็ถือว่าโชคดีไป หรือถ้ามีมาเถียงใกล้ๆก็ถือว่าโชคดีไปเป็นการฝึกฝน หรืออาจจะได้ตัวเลยก็ยิ่งเป็นกำไร ไม้แรกผ่านไปไม้สองขึ้นอีก ถามมีคนจะถามไปต่อว่าเอ๊ะไม้แรกเราควรจะฝึกนาน กี่ชั่วโมงดีขึ้นไว้ไม้แรก ขึ้นไม้ไม้แรกฝึกประมาณกี่ชั่วโมงดี ก็ดูตามนกเลยครับผม เราไม่ต้องกะเวลา เพราะว่ามันไม่แน่นอนนกป่าบางตัว เวลาเวลาเราขึ้นแล้วปุ๊บนกป่า จะเข้ามาเถียงพอเข้ามาเถียงแล้วนกป่าจะหนี ฮะนกป่าจะหนีพอหนีปุ๊บนกเราจะเงียบ นกเราจะเงียบในช่วงเวลาที่เงียบนั่นแหละ เราก็จะย้ายที่แล้ว คือตัวนี้เราไม่เอาละเราจะย้ายที่แล้วนั่นคือวิธีการฝึก ถ้านกป่ายังเถียงยังสู้กันอยู่บางตัวนี่เถียง ต้นไม้ใกล้ๆกันเนี่ยเถียงเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่เป็นไรถ้านกป่าไม่หิวข้าวหิวน้ำ เราก็ปล่อยให้เขาเล่นกันไป ถ้านกป่าหนีแล้วไม่เถียงแล้วนะเราค่อย ย้ายนะฮะเพราะฉะนั้นในการกำจัดเอ่อไม่ใช่กำจัด เอ่อกำกำหนดเวลาว่าไม้แรกต้องขึ้นกี่ นาทีกี่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ตัวนกเลยนะครับผมแล้วก็สำคัญนะฮะ ในการฝึกนกเราต้องไปฝึกที่มีนกป่านะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นทุ่งนาตรงนี้ไม่มีนกป่าขันเลยเราไปฝึกมีแต่นกเราขันโดโดตัวเดียวอย่างเงี้ยนกมันจะขี้เกียจขันในการฝึกนะครับผมครั้งต่อไปเพราะว่ามันไม่มีนกป่ามาเถียง ไม้แรกผ่านไป ไม้สองเรา เอาขึ้นอีก ไม้สองเขาอาจจะยังตั้งตัว ยัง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 อาจจะต้องตั้งตัวนิดนึง เพราะว่าการเปลี่ยนไม้สำหรับนกใหม่ เขาก็คงจะแปลกใจแปลกที่ไม้สองเขาอาจจะตั้งตัวอาจจะยังไม่ได้ขันอย่างรวดเร็ว อาจจะสักห้านาทีสิบนาทีหลังจากขึ้นเสร็จ พอเขาขันปุ๊บไม้สองเขาขันเขาจะขันโยนก่อน ขันโยนโอ้แสดงว่านี่แหละเราเริ่มเราเริ่มแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่านกเราจะเล่นแล้วอย่างต่ำๆเนี่ยสองไม้แล้ว ในอนาคต สองไม้ละ พอไม้สองถ้าไม่มีนกมาร่วม หรือมีนกมาร่วม ถ้าไม่มีนกมาร่วมเราปล่อยให้เขาขันโยนไประยะหนึ่งจนกว่าเขาหยุดพอเขาหยุดพักเราย้าย ถ้าไม่มีนกในกรณีที่ไม่มีนกมาร่วมนะ ขันโยนไปสักระยะหนึ่ง สักระยะหนึ่งก็สัก จะเอาเป็น ครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ก็ได้นะแต่ต้องดูอาการนกนกบางตัวเนี่ย ขันโยนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆเลยนกบางตัวแต่ถ้านกบางตัวเมื่อไหร่ก็ตามที่นกเราหยุด หยุดขันหรือพัก เราย้ายเลยครับช่วงนั้นช่วงเวลานั้นแหละแต่ถ้าในช่วงที่เวลาที่เขายังขันโยนไปเรื่อยๆอยู่ขันโยนไปแล้วเขาก็จะพักพักอ่าสองสามนาทีแล้วก็กลับมาขันโยนอีกทีนึง พอเขาหยุดถ้าเขาหยุดเกินเกินสักสิบนาทีอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาเหนื่อย เรา เปลี่ยนต้นอ่า เปลี่ยนต้นอีกเป็นไม้ที่สามไม้ที่สามก็ใช้ระบบ step เดียวกันกับไม้ที่สอง แล้วก็ step เดียวกันกับไม้ที่หนึ่ง เราจะต้องวันหนึ่งเราจะต้องเวลาเราออกฝึกเนี่ยอย่าไปแช่ไว้ นกเราจะเคยชินวันหนึ่งคุณไปแช่ไว้แค่ต้นเดียว นกจะเคยชิน ถ้าวันไหนถ้าวันใดวันนั้นอ่ะที่เราได้นกเราหมานอ่ะนกป่าคึกนกเราหมาน แล้วเราต่อได้ไม้แรกเลย เราต่อได้ไม้แรกเลยไม้สองเราเอาไปกลับไม่เล่นเลยเงียบเลยตกใจเพราะไม่ได้เคยผ่านการฝึกฝนมา แต่ถ้าเราผ่านการฝึกฝนมาคือการเล่นหลายๆไม้ออกต่อออกฝึกซ้อมแต่ละครั้ง นั่นก็จะทำให้นกให้เรา เคยชิน แล้ว มันก็จะเล่นตามระบบระเบียบที่เราฝึกฝนให้เขา เพราะฉะนั้น ผมจะสรุปแล้วล่ะครับผมพูดมายาวแล้วล่ะ <laughs> ก็ ก็คือทำยังไงให้นกเราเล่นได้ทุกไม้ <coughs> ขันทุกไม้ขันทุกต้นอ่าคือการฝึกฝน การออกฝึกซ้อมครั้งหนึ่งก็ นั่งอย่างที่ผมว่า สองสามไม้สี่ไม้ห้าไม้ อย่างเช่นถ้าผมออกไปฝึกนกสายเมืองนะขนาดนกฝึกวันหนึ่งผมลากเป็นสิบยี่สิบไม้นะ เป็นสิบยี่สิบไม้ตัวไหนไม่สู้ตัวไหนไม่เอาผมย้ายเลย นกต่อ ผมรอให้นกต่อขันขันเสร็จตัวไหนไม่สู้ไม่เอาผมย้ายไม้เลย เพราะฉะนั้นนกนกทุกตัวถ้าผ่านการฝึกฝนจากผมแล้วนะ ก็คือ จะเล่นทุกไม้จะขันทุกไม้ มั่นใจแล้วว่าขันทุกไม้นอกที่จากวันใดวันหนึ่งที่เขาอาจจะไม่พร้อมหรือไม่สบาย หรืออาจจะถ่ายขนอ่าพวกนี้ก็จะมีปัจจัยเป็นปัจจัยหลักเป็นปัจจัยหลังๆไป แต่ถามว่าเขาจะเล่นไหมก็เล่นเป็นปกติ แต่อาจจะไม่เต็มสูบไม่เต็มร้อยถ้าเขาถ่ายขนนะนะ นั่นแหละครับผมเพราะฉะนั้น การฝึกฝนครับ การฝึกฝนเนี่ยสำคัญมากๆเลยฝึกยังไงได้อย่างนั้นนะฮะพี่น้อง ฝึกยังไงได้อย่างนั้น แล้วส่วนเรื่องอายุกรงของนกนี่ก็มีหลายคนหลายท่านถามผมเนาะ ตั้งแต่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะ ว่าอายุกรงสามสี่เดือนฝึกได้ไหมห้าหกเดือนฝึกได้ไหมยังไม่ถึงขวบเลย ต้องรอให้ถึงขวบก่อนไหม ปีแรกถึงจะเล่นได้ แล้วก็จะเล่นได้ยาวต้องให้ถึงขวบก่อนดีไหม นะครับผมจะสรุปสั้นๆนะครับผมว่า อยู่ที่จิตใจหัวใจนกครับผม อยู่ที่จิตใจหัวใจนกเมื่อนกสู้ สู้นกต่อในบ้านเราขันเรียกครูคือคึกแล้วขึ้นแล้ว จัดการปฏิบัติการ เริ่มดำเนินการฝึกเลย นะครับ แล้วไม่ต้องกลัวว่าปีนี้ นกมันยังไม่ถึงขวบเลย ถ้าถ้านกยังไม่ถึงขวบเนี่ยถ้าเราไปฝึกก่อนเดี๋ยวปีหน้าไม่เล่นนะไม่มีทางครับ ไม่มีทาง นกยิ่งฝึกยิ่งเก่งครับผม มันไม่มีสูตรที่ตายตัวว่าต้องหนึ่งปี แล้วปีที่สุดถ้าไม่ถึงหนึ่งปีมันจะไม่เล่นมันไม่มีสูตร มันไม่มีสูตรที่ชี้ว่ามันใช่แต่สูตรที่ชี้ว่า จะให้เป็นนกต่อเนี่ยก็คือการฝึกฝนเนี่ยสูตรเนี่ย มันเห็นได้ชัด เห็นชัดเจน สูตรเนี้ยถ้าฝึกอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยยังไงก็เป็นต่อ ยังไงก็เล่นทั้งปี และหลายๆปี ขอให้ฝึกอย่างต่อเนื่อง นักมวยเหมือนกันนักมวยขนาดเขาเก่งแล้วเนี่ยประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เขาก็ยังฝึกซ้อมฝึกสนฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่องฝึกตลอด เขาฝึกตลอดเขาเป็นมวยแล้วนะแต่เขาก็ยังฝึกตลอด นกต่อเราก็เหมือนกันเป็นมวยแล้ว รู้แล้ว ก็ต้องฝึกตลอด นะครับฝึกยังไงก็ได้อย่างนั้นก็โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็พูดกันมาเยอะมายาวมากแล้วนะครับผมคลิปนี้ผมอาจจะพูดไวไปหน่อยนะครับผมแต่ผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมพูดอาจจะ อาอาจจะนำให้ท่านไปพัฒนานกต่อของท่านได้ นะครับผมเป็นบางอย่าง คือผมลองผมลองผิดลองถูกมาแล้วผมลองผิดลองถูกมาแล้ว ท่านไม่ต้องลองผิดแล้วท่านเอาไปลองถูกเลยครับผม นะเอาไปลองถูกเลยไม่ต้องลองผิดแล้วคือผมอะลองผิดลองถูกมาแล้ว อันนี้จากประสบการณ์โดยส่วนตัวนะครับผมก็หลายๆท่านอาจจะมีวิธีการในการฝึกที่แตกต่างกันไปเยอะแยะมากมาย นะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการฝึกนกให้ เล่นได้ทุกไม้ขันทุกไม้นะครับผม โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปได้แล้วครับผมสวัสดีครับ